ปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับ เซตนี้ก็จะเข้ามา 4 ชุดด้วยกันนะฮะ เป็นสเตนเลสปั๊มของ EBARA นะครับ 3 ตัวด้านหน้านี้นะครับ เป็นขนาดไซส์ ปั๊มอยู่ที่เข้า 3 ออก 2 นะฮะ มอเตอร์ 7 แรงครึ่งนะครับนี่ครับ สภาพสวยเลยนะครับ 3 ออก 2 นิ้วนะครับ มอเตอร์ 7 แรงครึ่งนะครับ ประกอบ เข้าเซ็ต พร้อมแท่นไว้นะฮะ ถัดมานะครับตัวที่ 4 นะฮะ ตัวนี้เบลเลอร์เลยครับ ปั๊ม 8 ออก 8 นะครับ ปั๊ม EBARA ฮะ นี่ใบพัดนะฮะ ด้านในนะครับ ชนมอเตอร์มิตซูนะครับ ขนาด 40 แรงนะครับ ก็สภาพสวยนะฮะ ปั๊มหมุนนิ่มนะครับ ทุกตัวนะครับ พร้อม test run ให้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ สอบถามรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมนะครับ สำหรับตัวปั๊มน้ำสแตนเลสของ EBARA นะฮะ @kps.machine นะฮะ Official Line ของทางร้านนะครับ